สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการหุ่นกระแสเราจะมาพูดถึงเรื่องการบูลลี่กันนะครับ โดยเรามีแขกรับเชิญที่บูลลี่คนอื่นมาที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญคุณตึง ผู้ถูกกล่าวหาว่าบูลลี่ผู้อื่นนะครับ มาณวันนี้นะครับ ขอเชิญครับ ขอเชิญคุณตึงได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม อืม
คุณบูลลี่คนอื่นคุณยอมรับไหมครับว่าเป็นไปบูลลี่เพื่อนว่าเป็นตัวตลก
อ่าใช่ ผมพูดจริงนะ แต่ผมไม่ได้บูลลี่นะพี่ ผมพูดความจริงเลย ก็มันเป็นตัวตลกจริง ๆ นี่นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ก็ดูนะมันดูมันดูมันแต่งตัวดีนะนะมันมาด้วยนะดูมันแต่งตัวดิ
เออใช่ครับเราเชิญผู้ที่ถูกบูลลี่มาด้วยนะครับ ขอเชิญผู้ที่ถูกบูลลี่มาทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับทุกคน <laughs>
เออโทษครับปกติคุณแต่งตัวอย่างนี้อยู่ประจำอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ผมแต่งอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ อยู่บ้านก็แต่งอย่างนี้ ไปไหนก็แต่งอย่างนี้แหละครับ มันเป็นชุดประจำวันของผมครับ
เออแล้วเพื่อนบูลลี่ว่าเป็นตัวตลกนี่คุณโกรธไหม
ก็โกรธอยู่นะครับผมไม่ใช่ตัวตลกนะผม
แล้วปกติคุณทำงานอะไรครับ
ผมเป็นครูสอนภาษาครับผมเก่งภาษานะ ภาษาอังกฤษนี่ผมเจ๋งมากเลยนะ อยากรู้หน่อยไหม อย่างเช่นคำว่ามะม่วงก็ mango สีเหลืองก็ yellow ถ้ามีด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเลยครับ มาตับนี้ อีกเดี๋ยวต้องมีดอิโต้แน่ๆเลยใช่ไหมครับ ผมดูมาก่อนนะครับ ตลกประมาณนี้นะครับ
โอ้ คุณพี่กรณ์ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่นา
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเออทีมงานครับคราวหน้าจะเชิญใครมาปรึกษาผมก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน เจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ